นะครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ตำแตมดัมซิ่งเหมือนเคยครับ นี่ เอา ตู้นวด เอามาเอ่อเช็ค ลูกปืนกับ เฟืองมันครับ ก็ยังสวยงามดีอยู่ แต่ว่าตอน ถอดกับตอนนี้ไม่มีเวลาทำให้ดูครับ ก็ตามสภาพนี้นะครับ ก็ยังสวยอยู่นะกว่าจะประกอบได้ทุลักทุเลอยู่ครับ ดินมันเยอะ อากาศก็อันนี้ครับ เป็นหวัด สงสัยจะเป็นหวัด <laughs> ขันน็อตให้มันกลับที่เดิมก่อน เพิ่งเคย ถอดเลยนะครับ นี่ตัวนี้นี่ไม่เคยถอดออกจากรถเลยตั้งแต่ ผลิตออกมาครับ มีอยู่สองตัวที่ได้ มีรอยขันครับ คือตัวนี้กับ ตัวนี้ครับที่มีรอยขัน พวกนี้นี่เพิ่งมีเลยนะครับ นี่ตอน พวกผมถอดนี่แหละ เพราะว่าไม่เคยถอดออกมาจากโรงงานเลย ตั้งแต่ออกมาจากโรงงานนี้ ไม่มีใครถอดครับ แล้วก็ตั้งแต่มาอยู่กับพวกผมก็ไม่เคยถอดครับ ปรากฏว่าด้านในก็ยัง สวยงามเหมือนออกใหม่อยู่ครับ แต่ว่าเฟืองก็อยากสึกไปบ้างตามอายุการใช้งานครับ แต่ก็ ใช้ได้อีกประมาณ สี่ถึงห้า ปีอยู่ครับ ก็ ค่อยเช็คอีก สามปี สี่ปีหลัง ไม่ค่อยได้เช็คครับ ขอแค่เติม ขอแค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันบ่อยครั้ง ก็จะได้แล้ว อันนี้เจ้าหกแปดเราก็เหลือเออ ใส่โซ่ คอ โซ่คอ แล้วก็ ใส่ปาก แล้วก็ยกฝาตู้เพื่อ แล้วก็เปลี่ยนนิ้ว เปลี่ยนฟันตู้นวดครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อย นี่ครับโซ่คอก็ใช้น้ำมันอยู่ เมื่อคืนใส่ไปแล้ว ผิด โอ้เบี้ยว น่าจะพอใช้ได้อยู่มั้งเห็นไหมครับ เบี้ยว ในกล้องเห็นไม่ ค่อยชัดเท่าไหร่นะ นี่มันเบี้ยว โซ่คอก็ทำมาใหม่แล้ว มันจะมีรอย จะมีเสียงอยู่นิดหน่อย มันต้องขันให้มันแน่นก่อนครับ ฝามันไม่แน่น นี่ก็ กินครับ โซ่คอกินครับ เลยพอก แต้ม ไม่สวยครับ เด็กทำไม่เหมือนกับผู้ใหญ่ทำ เออ นี่ครับรางชุดตู้นวดเรา นี่ครับน็อตมันจะสั้น นิ้วนวดมันจะสั้นไปหน่อย นี่ อันนี้นวดมันจะสั้น นี่ครับที่เราถอดออกตรงเพลา เสร็จแล้วเราก็จะเปิดฝาตู้ออก ออกมาแล้วก็เช็ค ตู้ลูกปืนตับนี้ครับมันคอนมันอะไรไหม เพราะว่า ยังไม่มีร่องรอยการถอดครับ ยังไม่เคยถอด ก็ต้องลองดูก่อนครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง มีสองตับครับตับแรกอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็อีกตับนึงอยู่ด้านหลังของ ตู้นวด ค่อยถอดเอา เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ จบเท่านี้แหละครับ พอดีจะต้องไปทำต่อแล้วเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จทันเกี่ยวฝนพายุก็ยิ่งเข้าอยู่ เอาเป็นว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ